สวัสดีครับ ผมชื่อนายคมสันแหวนนิล ครูผู้สอนภาควิชามวยสากล กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนกีฬาเทศบาลนคร นครราชสีมา สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการฝึกทักษะหมัดที่ สิบเอ็ด ของมวยสากล คือหมัดฮุกหน้าที่ลำตัว ขั้นตอนการฝึกปฏิบัตินั้นก็จะมีอยู่ สาม ขั้นตอนเช่นกันนะครับ หลังจากที่เราเช็ค balance ตั้งการ์ดอยู่ในท่าพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งของการฝึกให้เราก้าวเท้าหน้าไปทางด้านหน้า พร้อมบิดส้นเท้า บิดสะโพก บิดหัวไหล่หลังตามไปนะครับ ไปทางด้านหน้า เท้าหลังก้าวตามเล็กน้อยนะครับ ท่อนแขนตั้งตรงเพื่อเป็นการป้องกันตัวนะครับ ตั้งตรงนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันตัว หัวเข่าหน้าย่อเล็กน้อย ปฏิบัติเสร็จให้นับหนึ่งนะครับ อีกครั้งครับ หนึ่ง ขั้นตอนที่สองของการฝึกนะครับ ให้ย่อตัวนะครับ พร้อมบิดส้นเท้า บิดสะโพก บิดหัวไหล่ เพื่อเป็นแรงส่งนะครับ พร้อมชกหมัด ฮุกหน้าไปที่ลำตัวนะครับ ลักษณะหมัดโค้งนะครับ ลักษณะโค้ง รัศมีโค้งไปที่เป้าหมายนะครับ ดูนะครับ ท่อนแขนขนานกับพื้นนะครับ หมัดหลังตั้งตรงป้องกันตัวนะครับ ปฏิบัติเสร็จให้นับสองนะครับ อีกครั้งครับ ครับ หลังจากหนึ่งเสร็จนะครับ สองนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ให้ชักหมัดกลับคืนมา พร้อมหมุนส้นเท้าก้าวเท้ากลับคืนมาในที่เดิมนะครับ อยู่ในท่าตั้งการ์ด ปฏิบัติเสร็จให้นับสามนะครับเอาดูแบบต่อเนื่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ดูด้านข้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อีกข้างครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม พอได้แล้วนะครับ เราเพิ่มความเร็วและความแรงเข้าไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับครับ สำหรับระยะเวลาในการฝึกทักษะนี้นะครับ ก็จะใช้เวลานะครับ อย่างต่ำ สิบห้า นาทีขึ้นไปนะครับ หรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ครับสำหรับขั้นตอนในการแนะนำนะครับการฝึกปฏิบัติ ทักษะที่ สิบเอ็ด ของมวยสากลก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ